อะไรจะกินอะไร
อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะน้ำขิงค่ะวันนี้เราก็จะมากิน
ไฮโลเกินไปแล้ว
มินิโดนัท
มินิโบเอ้ย
มินิโดนัท
โดนัทนะคะวันนี้ลิ้นไม่รู้เป็นอะไร
ลิ้นพัน เราจะมาชิมกัน
น้ำขิงขอเลือกเป็น อันไหนก่อนคะโม อ่ะอันนั้นก่อน พี่ขิงขอเลือกเป็นอันนี้นะคะทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่ามันอยู่ด้านหลังนะคะ เอาวางไว้แบบนี้ก่อน โอเค นี่นะคะก็จะเป็นแบบ โดนัทนะคะก็จะเป็นโดนัท ลูกเกดนะคะนี่ก็จะเป็น
นี่โดนัท
โดนัทลูกเกดนะคะ
รสสตรอเบอรี่และมีรสช็อกโกแลต
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะณที่นี้
สวัสดีค่ะป้านกสวัสดีค่ะน้องโฟกัส น้องโฟกัสมาคนแรกเลยนะคะ กินข้าวกันหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
ไม่แม่ถามเพื่อนเพื่อน FC
เริ่มหลอกแล้ว
เราจะมากันไม่นานนะ
วันนี้ผมซื้อชุดมาใหม่
ถ้าพอ กินหมดก็ปิดคลิปแล้ว
ไม่อยากจะอวด ยืนเชย
เดี๋ยวได้ยังไม่นั้นได้ยังไม่หลุดทีค่ะได้ยังไม่หลุดทีค่ะนั่งค่ะนั่งค่ะ
ซื้อเสื้อโชว์พุงมา
ไม่ต้องยืนค่ะนั่งค่ะ อ๋อจริงๆมาก่อนแต่พิมพ์ช้านะคะป้านก
เสียบเกินมันน้ำขิงร้อนหน่อยนะคะเวลากินอะไรก็จะแบบรู้สึกแสบๆปากหน่อย มีคนโทรมาค่ะแป๊บนึงนะคะ ที่ไปแล้ว
ดีจ้ะน้องปาล์มสวัสดีค่ะ สายเข้าอีกแล้ว ปฏิเสธไปก่อน น้องต้องนั่งใกล้ๆไมค์ลูกถ้ามันงั้นก็ไม่ได้
มีน้ำไหม
น้ำหรอ มี แต่กินให้หมดก่อนแล้วค่อยไปเอา ช็อกโกแลตแล้วเหรอคะ
น้องหมู จะทิ้งสองอันนี้ไว้พี่รู้เพราะว่าตอนนั้นน้องหมูก็ทิ้งไว้ให้พี่บอกว่าอ่ะให้พี่กิน แน่นอนเลยเนี่ยต้องกินให้หมดนะ เข้าใจ
เดี๋ยวกินค่ะกินขนมโชว์ก่อนแล้วก็กินข้าว
ใช่เรื่องมันมืดกว่านี้ก็คือแบบ ง่วงนอน น้ำถึงกินข้าวเช้านะคะ กินไปสัก1 ชั่วโมงว่าดูทีวี
อีก1 นาทีอีก1 นาทีปิดไลฟ์
โอเคแม่ถึง1 นาทีแล้ว อันนี้ไม่กินดีกว่าเอากิน
ทำไมถึงไม่กินอ่ะกินแต่ลูกเกดเหรอ
ลงมาเลยไม่ชอบกินแป้งอ่ะชอบกินไส้มากกว่า
จะฟันฟันลื่น
โอเค รสชาติเป็นไงบอกหน่อยสิ ชอบรสอะไรมากกว่ากัน
ชอบรส
ช็อกโกแลตน้องนโมชอบรสอะไรคะ
ชอบสตรอเบอรี่
ชอบสตรอเบอรี่นะคะ
เพราะรสอื่นใช่ไหมมีแต่รสแป้ง
รสแป้งเหรอ
มีแต่รสสตรอเบอรี่อย่างเดียวที่มันมีรสสตรอเบอรี่
อ๋อ
มีเนื้อสตรอเบอรี่ ไม่เชื่อ มันมีตรงไหนในอธิบายสิ
ไอ้ตรงนี้พอเลียแล้วมันก็จบก็เป็นแป้งแล้วกัดแป้งก็เป็นแป้ง
มันก็เหมือนอันทั่วไปอะไรแค่มันไม่ คือแค่มันเปลี่ยนเลย
ไม่เหมือน
มันไม่เหมือนยังไงอะพูดมาสิ
ปกติกินโดนัทมันก็ต้องมีรสชาติไม่เหมือนแบบนี้พอกินปุ๊บมันรสชาติแป้ง
ก็คือ มันเหมือนอันทั่วๆไปอะไรค่ะแต่ว่ารสชาติมันไม่เหมือนกัน ซึ่งมันไม่มีเยื่อสตรอเบอรี่
เดี๋ยวมาแม่ไปกินน้ำแป๊บ ปวด
อุ้ยเบื่อมากค่ะ อ่ะปิดไลฟ์ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะน้ำขิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแอบจิ๊กก่อนแล้วหมูมากินนะคะ ไม่เอานะคะไม่อยากแกล้งน้อง
นี่ป้านกว่าไงคะพี่กำลังกินข้าวกับต้มยำไก่ใส่หัวปลีเผ็ดๆมาก
โอ้ น่ากินมากเลย
โอเคปิดไลฟ์ละ
สำหรับวันนี้นะคะน้ำขิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้ำขิงนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ
ลื มฟังไม่ออก ออกหน่อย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  ออกหน่อย ไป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  เอาไปไป
ออกไป
ไป
อ่ะเก็บใส่กล่องไปแช่ตู้